สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูเราสตรีมเกม Minecraft กันนะคะ ซึ่งเป็นการสตรีมครั้งแรกของเรากับเพื่อนๆ ลองมาดูกันว่าเราจะโกะกะกันขนาดไหนเด้อ
ประเด็นคือถ้าไม่มีใครคอเกมช่วยเราเราจะเล่นยังไงทุกคนกะเอาเรามาแกงเลยใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย
เ
เฮ้ยคุณเกม
บอกว่าตอนแรกเห็น
คุณเกมคะเราคว้างเบ็ดตกปลาลงน้ำอะทำยังไงดี มันจะจมนะ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โห
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆคุณกินซอมบี้มันคว้างอ๋อเสียชีวิตอ๋อมันคว้างมีใส่เราตายเอ้ยคว้างหอก
วุ่นวายมาก อุ้ยเจอซอมบี้ไทเดนด้วย โอ้โห
บอกว่าใจเย็น
ยอดเลยครับ
มาเข้าเนื้อหากันต่อเลยนะคะ เราเกิดอยู่ข้างแม่น้ำทำเลในความรู้สึกเราก็ถือว่าโอเคนะ ใกล้แหล่งน้ำแต่เพื่อนบอกว่ามันยังไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะคะ ไบโอไม่สวยก็เลยพากันเดินหาไบโอที่แบบว่าจะเป็นจุด ตั้งรกรากของพวกเราใหม่กันนะคะ ในที่สุดแล้วก็ค้นพบจุดที่เราจะสร้างถิ่นฐานกันแล้วเนอะ เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์เปรียงปางสว่างไสวอันตรายไปทุกที่ โอเคค่ะ คืนแรกของเราพวกเราก็มัวแต่ทำอะไรกันไม่รู้เออระเหย สุดท้ายได้มาพากันรีบขุดรูเพื่อจะหนีซอมบี้กันนะคะ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เป็นเรื่องราวที่ทุกคนไม่ได้ตั้งตัว และเตรียมใจมาก่อน
มันขุดได้ด้วย
เออแม่โดนเอ้ยแม่โดนใครตีอ่ะ โอ้ยซอมบี้ซอมบี้สองตัวเลยช่วยด้วย
เข้าไป
ไงดีมันไม่ยอมให้เข้า
ตีมาเลยตีมาเลย จะตีได้ไง
เออโดนลุมเอือ
ลงแล้วลงแล้วลงมาแล้วเออหือเออหือมืดตึ๊ด
ปวดไม่รอดเลย
โอ้ยคุณกิฟเราติดรู
โอ้
เข้ามามี
คุณกิมตุยเปล่าเนี่ย
ตัวเองครับใครไม่รู้ลากเข้ามา
เรานี่แหละเราโดดหนีซอมบี้คือขอโทษ
เราไม่น่า
ใครยืนหลบอยู่ตรงนั้นน่ะ
เราไม่น่าเข้ามาเลยเพื่อนเราถูกซอมบี้กัดไปหมดเลย
ใครนี่
จันเห็นเตาไฟ
หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ทยอยลงรูกันตามระเบียบค่ะ
เอาของคืนนะครับ มีใครหยิบของไหม
เราไม่ได้หยิบนะ
ซึ่งเรานี่เองแหละค่ะที่หยิบไปโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าคุณกิมตุยไงของมันก็เลยกระจายเข้ากระเป๋าเราอ่ะ
หรือว่ามันอ๋อหรือว่าอยู่ในกระเป๋าเราคุณกิมต้องการอันนี้ไหมอันที่มันไว้อันเนี้ย
ในช่วงที่เพื่อนๆกำลังขยันขันแข็งขยายเหมืองใต้พื้น และก็มีบางส่วนที่แอบขึ้นไปข้างบนทำนู่นทำนี่กันบ้างแล้วนะคะ เราก็ได้ทำการฝึกใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เพื่อเรียนรู้ว่าแต่ละอย่างใช้งานยังไงบ้าง จัดเก็บของช่วยเพื่อนบ้าง เพราะเราทำอะไรไม่เป็นเลยนะ ยังไม่เคยเล่น Minecraft แบบจริงจังอะไรมาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าท่านผู้ชมแบบใจดีมากเนาะซื้อ Minecraft ให้เราเล่นแล้วก็อยากให้เราสตรีมเลย แล้วก็ได้เรียนรู้นิดนึง <laughs> ถือว่าเป็นความอะไรดีล่ะ ความฮาของเราแล้วกันที่เรียนรู้มาแบบครึ่งครึ่งกลางๆเนาะก็มาสตรีมกับเพื่อนๆเลยเพราะนั้นก็ทำให้เพื่อนๆป่วนได้พอสมควรนะคะ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็ยังจะพยายาม ขอไว้อุบไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นเด้อ
หนูอยากให้มันจับปลา ได้เอาปลาทูมาทอดกินเงียบ
ใครจะไปจับปลากับเราไหม
มีเบ็ดแล้วเหรอ
อยากกินปลา
ฝันของเราก็ต้องล่มสลายไปนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเบ็ดตกปลา เราเลยต้องอพยพลงไปอยู่ใต้เมืองอีกแล้วอ่ะ แต่รอบนี้ไม่เป็นไรค่ะ ให้น้องกัปตันเป็นคนคุมบังเหียนบ้าง เสร็จแล้วขอชิลเสริมสวยลูกสาวนักสตรีมไปนะคะ อารมณ์ไหนไม่รู้น้องอันดาเกิดคึกลุกขึ้นมาเต้นซะงั้นน่ะ
ตอนไลฟ์ค่ะ
เป็นเกม
ผ่อนไปครับ
ลองดูที่มันจะพูด
เราเปิดเป็น
ตัวเอง
อ๋อมีคนย่างนี่ไงมีคนย่างเนื้อด้วย ขอบคุณสำหรับการกดติดตามค่ะ
สักอันเนี้ยสักอันเนี้ยอ่ะ
นี่คุณกิมให้เราสักอันไหม
แก้วบอกว่าพี่จะ
ไปสร้างต่อแล้วนะ บ๊ายบาย
ไม่ใช่ใครเขาโยนให้เขาให้ของกันแบบนี้ ในเกมนี้เขาให้ของแบบนี้เข้าใจยัง อ้าว
โอ้ย
เอาอะไรใครตีอะไรเราเฮ้ย
ซอมบี้
ซอมบี้เล็ก ซอมบี้เล็กลงมาอย่างนี้อันตรายแล้วเนี่ย
ซอมบี้
กิม
ใช่ลูกของซอมบี้
โอ้ย
คุณกิม
กินดูสิ
เฮ้ยลงมา คุณกิมลงมาเต็มเลยค่ะ
คุณกิ
เหลือแค่สองหัวใจ
โอ้เราจะตายแล้วทำยังไงดี
ของตก
คุณกิม
เนื้อแกะ
มีใครเก็บของไหมบ้าง
เดี๋ยวแม่ออนจะปรับมุมมองให้ทุกคนได้เห็นตอนกิน
มีใคร ขโมยของ
ยำยำยำ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
มาบูให้
เป็นตกปลา
สักครู่ครับ
อ๋อตอนนี้ก็คืออาหารเราเต็มแล้วมันเลยได้เท่านี้นะ
ไปตก
ไม่มีใครสนใจการ
สวัสดีค่ะน้องการ
แก้วบอกว่าหนูกดติดตามแล้วค่ะ
หนูติดตามแล้วค่ะแนวสร้างบ้านแนวฟาร์ม
อุ้ย
ทำแบบนี้
อุ้ย
อะไร
อุ้ย
มินิบูมันก็มีแนวสร้างบ้านแบบ Minecraft เลย
อุ้ย
แค่นี้ก็ตึง
ใครก็ได้เรามาดูหน้าบ้านสิใครก็ได้เรามาดูหน้าบ้านสิ
ก็คือ
หน้าบ้านก็มีเหมือนกันเหรอคะ โอ้โห น่ากลัวจังอ่ะวิ่งมาอย่างไวเลยทำไงดี
อุ้ยบ้านบึ้มเป็นรูไปแล้ว
บ้านบึ้มเป็นรู ตอนนั้นมันระเบิดประตูบ้านเราไอตัวมึกโอ้โหประตูบ้านเราไปหมดแล้ว เฮ้ยอันนี้พ่อมดหรือเปล่าหรือใครเนี่ยคะคุณกิม
คนครับคน
พี่ออน
ว่าไงคะ
ตามมานี่หน่อยตามมานี่หน่อย
บ้านเราเหรอ
ไปไหนบอกเหตุผลเราได้ไหม
พี่ออนกดวิ่งมานะ
เราจะพาเด็กๆไปตกปลาอยู่นะมันจะลงไปลึกไหม
ว้าวว้าว ไม่เหมือนที่ช่องท่องเที่ยวเลย เรามาดูเหมือง
อือฮึ
นี่ตรงนี้บินดูได้ไม่ตก
ใช่
มีใครมีอาหารอยู่ตอนกลับบ้าน
เมืองของปีศาจ
ตายแล้ว
ไปเลยไหม
โอ้โหน่ากลัว
มีรอยคนตายตรงนั้นด้วย
นี่คือสิ่งที่ทีมขุดเหมืองต้องเผชิญหน้าใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วก็ต้อง
ได้
โอ้โหเต็มเลยอ่ะเต็มเลย เราต้อง
เหลือหนึ่ง
เราต้องทำประตูปิดตรงนี้ไว้ด้วยไหมเผื่อแบบว่าจะได้ดูแลง่ายตรงแบบส่วนตรงกลางได้ปลอดภัย โอ๊ยโอ๊ยเรานี่ ประตูค่ะ
หลังจากที่เราม่วนอยู่ใต้เหมืองสักพักใหญ่ๆนะคะก็มีคนใจดีข้าวเบ็ดตกปลามาให้พวกเราแล้วเย้ เราจะได้ออกไปรับลมชมวิวดูทิวทัศน์นั่งตกปลาบ้างนะทุกคนให้หลุดพ้นจากเหมืองแล้วเว้ย
เดี๋ยวเราขอพาเด็กไปตกปลาก่อนนะใครจะไปตกปลากับเราไหมเนี่ย คุณต้นไปตกปลากับเราไหมเราจะไปจับปลามาเป็นอาหารไว้ให้ทุกคนแล้วกันเพราะเด็กๆก็อยากตกปลา
แล้วก็จะเอาปลาทอง
พี่กิมไปตกกับเรา
พี่ออนตกปลาแถวนี้ครับ
ใช่ค่ะคุณกิมอะไรถือมาน่ะ
มันคือยา หรือเปล่า ยาพิษ
ถ้าเกิดพี่ออนจะตกปลาไปยกหันหน้าไปหาทางแม่น้ำแล้วก็คลิกขวาครับ
คลิกขวา
แล้วเกิดปลามันจะตกจะเข้าเบ็ดอ่ะ มันจะเห็นเป็น ฟอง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 
เจอ diamond อีกแล้ว
ได้แล้ว
ปลาปลากระเป้า
ได้ปลากระเป้าค่ะ
หลังจากตกปลาไปแล้วเราก็ตัดสินใจกันว่าจะไปหาทำเลสวยๆเพื่อนั่งชมวิวทิวทัศน์ระหว่างตกปลาไป ว่าแล้วเราก็ตัดสินใจออกเดินทางกันเลย
เราลงไปสักครึ่งตัวได้ไหมอ่ะตรงเนี้ยได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุณกิม
บอกว่าตอนแรกเห็น
คุณกิมคะเราคว้างเบ็ดตกปลาลงน้ำอะทำยังไงดี
ไม่เอา
มันจะจมนะ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โห
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆคุณกิมซอมบี้มันคว้างอ๋อ
วุ่นวายมาก
เสียชีวิต
อ๋อมันคว้างมีใส่เราตายไอ้คว้างหอก
อุ้ยเจอซอมบี้ไทเดนด้วยโอ้โห
บอกว่าใจเย็น
ยอดนะครับ
ใครก็ได้มาเก็บของเราทีเสียดายมากเลยนะครบเพลิงกระจุยกระจายหมด
ถ้าดวงดีจะได้หอกมัน ประมาณ 2%
ส่วนใหญ่จะดวงไม่ดี
ใช่ต้องใช้ดาบลูติ้ง
หลังจากที่เราตุยกระจุยกระจาย คุณกิมก็มาช่วยหาเบ็ดตกปลาให้เรากลับคืนมาจนได้ เย้ พวกเราเลยได้ไปตกปลาต่อในวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม พร้อมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน อุ้ยสวยงามมากๆเลยทุกคน ตัดภาพมาที่บ่อตกปลาข้างบ้านเรานะคะ เพื่อนๆมาแอบสร้างไว้ให้ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ว่า พอกลับมาถึงบ้านก็พากันปาร์ตี้ตกปลากันอย่างเพลิดเพลินนะคะ ทั้งตกปลาทั้งตบกันเอง ทั้งโดดเล่นน้ำทั้งตบหัวกันอะไรไม่รู้อีลุงตุงนางสายเบ็ดก็พันกันระยงระยางทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นตามสภาพนี้แหละ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาแจมสตรีมกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณกิม คุณนาย น้องการ คุณเฟรม คุณคิว คุณบิโอ คุณต้น ขอบคุณทุกคนเลย ขอจบ EP 1 ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP 2 นะคะทุกคน บ๊ายบุย